เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง
คุณเส้นซานลาใจคอยคอย
ฮ อตดี้ฝึกรำขอนแก่นแล้ว
แม่
ล่าสุดฮอตดี้ฝึกรำขอนแก่นแล้ว จะลงหรือเปล่า ฮอตดี้จะลงหรือเปล่า เอามาดูกัน
อาจารย์บ้านเล่นขึ้นคอยก็ต้องล่ำ
โอ้
เลือดศิลปิน
แมนบอแมนบอ
ศรัทธาแฟนเคยเพื่อแพ้ติดกระแสมาแวะอ่อนวอนไทยนายสร้าง
หรือ
ธรรมดามีบอนพังเติมต่อพ่อประจากความกล้าลุนและความหักบ่เสื่อมคลายมาไล่โลน คำที่ชมเป็นแฟนหูถือเป็นครูบ่ไล่ลวง ขอบคุณอาจารย์บาทที่ยังห่วง ขอบคุณแฟนที่ยังห่วง แป๊บนี่ยังอีกบ่ตี
โอ้
ไม่มันกระโดนแล้วเนาะ
เราซ้อมไปแล้วนะเราซ้อมแล้ว
ชอบตัวเนาะ
ซ้อม
เนาะ
นางเอกไปไหมนางเอก
ว่าได้เปิดวงเหมือน เอาสรุปแล้วกะคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ
นางเอกไปแม่
เอาแม่นางเอกเขา
นางเอกไป
ลำเพลินเรา
เอาละเพื่อนละเพื่อนนางเอก
เดี๋ยว นางเอกคือเดี๋ยว
นางเอกคือโซเด้อพ่อ
นางเอกคือคนป่วย อีนี่ป่วยยืนด้วยนี่
บ่แมนเจ้าเห็นเขารับหัวคนบ่
ฉากป่วย
จากป่วยเอา
ฉากนางเอกป่วย
นางเอกป่วยเอา
พี่น้องเอ้ย หลังจากพญาพมทัต
เอารับแบบบานๆซะอย่าเอาพญาซะ
เขารับแบบบัน
เอาแบบบานๆแบบ คอยเจ้าเนี่ย บอกว่าผัวมีเมียป่วยไก่สิตายแล้ว
พี่น้องเอ้ย หลังจากพญายศรี มันต้องบัด
มาบังกูเลย
ตัดสินใจว่าสิไป หาเกี่ยวเข่ารับจ้าง
หาอยู่หากิน
เอาฉากต่อไปพ่อกับย่ายสีลิงก็แล้วกันครับพี่น้องครับ
เอาซีลิงออกมาบัดนี้
เอาสีลิงออกไป
แต่ว่าซีลิงเนี่ยป่วยยืนเด้อ
ลาฟังละมาขนุนแล้วบทนิทานเสนอต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว
ไม่แต่ไอ้
ไม่บ่ดูดเสียง
ฝรั่ง
เขารับเขาเล่นขอนแก่นอีภาคมึงขึ้น รับเพิ่นเสยเอารับเพิ่นละติอ๋อเอาโน้ตซีลิงไป
ละเป็นจังไดล่ะคุณพ่อเป็นจังได ล่ะพี่น้อง
โอ้ฉากดีว่ะ
เป็นพี่ผู้สุขคน
อย่าว่าออก
รายการเพลงเริ่มต้นสนุกบอที่รอฟังสมกับการรอคอยแน่บ่นอตุ้มเจ้า ลาขอมาเด้ออย่ามัวเศร้า แนวใดดี
โอ้ย
กสิดีโพด ตั้งแต่เบาๆเดือนหนึงนี่แหม
ข่อยกั้นน้ำมาสั่นดิบังหัน
ไหลได้หันไหลได้หัน
เดี๋ยวมันใจขาดไหมบังหัน กั้นมา
แต่ผมมีผู้ช่วงเนี่ยแม่นไหลเลยล่ะ
เจ้าก็ท่วงไล่ ข่อยกั้นน้ำมาสั่นเนาะเอาลาสู่เขาตัว
เอามันจบก่อนเอามันจบก่อนเอา
ตามกับข่อยบังหัน
ลามามือนี้สาวน้อยเพชรบ้านบ่แม่นคลาหยังก่อน
มาละ
สาวหน่อยลำเพลินโชว์
สาวไหนลำเพิ่น
บ่แม่น
เอา
บ่แม่น
ก็สาวหน่อยลำเพลินโชว์ตัวเนาะ
คณะเฮา
คณะเฮา
โอ้ฮาแดกดากบันเทิงศิลป์
สาวน้อยวิไลศิลป์
บู๊ยสาวน้อยวิไลศิลป์ป้า
สีน้ำ
เดี๋ยวบ่เอาสาวหน่อยเดี๋ยวบ่เออ
หาแดกดาวหาแดกดา
ฮะ บ่
โอ้ย
พวกพี่น้องเด้อซุมเจ้า ให้ม่วนกัน โอ้ยได้น้อง โอ้ยนา โอ้ยน้อ
เบิดคือเบิดไว้เถอะวะ
พอสิออกมาได้บัดนี้
นั่นละนา
พอบ่
บ่
นั่นละนา
มันต้องมีตัวแสดง
เด็กหมอลำตีขอนหัวลงม้วนใบใหม่
ปาดว่ามีหอดตรงตัวอยู่ครับพญา
ดาวจอยจอยอยู่ในใจเลยพี่น้องค่ะวันนี้แม่ยายสีลิงก็ออกมาชมป่าชมใหม่แต่รู้สึกว่าอยากจะชวน ผัวนี่ออกไปหาเห็ดหาเหาพ่อใหญ่สีตนอยู่ใส่น้อพ่อใหญ่สีตน
ฮาเฮา บ่มันคนละเรื่องเด้
เอาสีตนไหม
ในเรื่องนี่เจ้าป่วยเจ้า
เออ
กระเซาะกระแสะแหม
บ่ได้ไปกินเห็ดนี่
บ่ได้ไปเก็บเห็ดคือ
ส่วนผัวไปหาหมอ
ผัวนี่ไปเฮ็ดงานบ่ทันมาจักเทื่อ
เจ้าของป่วยอยู่เฮือน
เออ ไอแหมไอสิตาย
ตาย สิตายแล้วแม่
เฮ็ดเป็นจังไดน้อมื้อนี้
ไปหาหมอก็บ่สวงบ่เศร้าพี่น้อง
คือมันมาหอดโค้งสุดท้ายของชีวิตแล้วแม่ตอนนี้
เออ เออ เออ
ผู้ใดมีเงินลอยแน่ ยืมก่อน
มาหอดบ้านหอดเฮียนหอดซ่านก็อยากกินแต่ข้าวแต่น้ำอยากกินตั้งแต่หมากอร่อย
รถมีแต่แบงค์
อ่ะเป็นจังไดล่ะเอ้ย
เอออ้าวบัน
อาการเจ็บอาการป่วยของเจ้าน่ะ โอ้ยไปหาหมอก็บ่สวงบ่เศร้า เอาแม่ก็บ่ได้มีอีหยังก็กินหวานกินยาตามกระเยิ่มนี่ล่ะ ผัวโตไปก็เฮ็ดงานหลายฝ่าหลายปีแล้วบ่กลับมาจากบ่แม่นมันมีเมียใหม่แล้วบ่ลูก
ญาติแม่นอยู่แม่เอ้ยไปหอด3 ปี 4 ปีบ่เมียบ้านเมียซองเมียจนว่า
เดี๋ยวมึงป่วยแหม เว้าแบบป่วยแหมเว้าแบบป่วย
บ่คันว่าหอดบัวแล้วมันสูญต่อบ่
บ่ อย่างอีก ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งบ่ทันแล้วอยู่ บ่ เอาเป็น
ร้อยหนึ่งใคร
เอาอดเอาเด้อล่ะเด้อ แม่กันบ่มีเงินไปซื้อบ้านซื้อยาเจ้า แต่ว่าได้ยินข่าวว่ามันสิมาล่ะได้อเดี๋ยวบักสีลิงน่ะก็ได้
ไปอยู่ไส
เงินข่อยอยู่ในกระเป๋าพุ่นในรถพุ่น
เอาลำเลียงนี่คือได้ใช้เงิน
100แม่สู
ผู้ใดเป็นผัวข่อย
นี่สีลิงมันก็สิกลับมา
โอ้ยข่อยจิได้ปลาไปเอาผัวใหม่แล้วแล้วยาย
นั่นเด้ แม่ก็ฝันบ่ดีเมื่อคืนนี่ฝันว่าเห็น ช้างฉี่กันกับหมาพุ่นล่ะลูกเอ้ย สงสัยผัวตัวสิมาแล้วล่ะแม่ว่าเอากินหวานกินยาจะไปคิดทั้งหลายตายแม่ก็จะเอาไปเผาดอกลูก โอ้ยสีลิงเขามาที่บ้านนี่เอามาซื้อให้
ไป
สีลิงนี่มีเมียใหม่เด้อ
ได้เมียใหม่
สีลิงนี่ได้เมียใหม่
มาแม่อีเมีย
เบียร์
อีเบียไปเมียใหม่
เมียใหม่ หรือมึงสิครูพญาเลิศ ไม่ คือผัวนี่สิมาเอามูลเอามั่งเด้อ ผัวนี่สิมาเอามูลเอามั่งเอาให้เอาหน้า เออ
คือว่าเมียนี่มีฐานะอีแล้วนะ
มีฐานะแต่ว่าป่วย
บัดนี้เดี๋ยวเมียใหม่
แต่ว่า เออ ให้เขาเซ็น ให้เขาเซ็นใบหน้าให้ เออ ไปแม่ ว่า
เดี๋ยว เว้าอยู่นี่ข่อยโกงตัวนี้ เจ้าเว้าอยู่นี่
ซัว
บอกเอามา มาเอา
ไป
คือเมียใหม่
มาแม่ มาเล่นคีย์บอร์ดแม่
ชื่อว่าจังได๋ก่อนอีเมียใหม่นี่
เฮ้ย อีเบิง
อีเบิง
เออ เบิง
จ้า
เล่น เออ เออ อีนี่ตายแล้ว
เบิงจ้า
ไปทางอื่นก่อน
มันต้องหันจออวยมาฉากนี้ก่อนดิ
เดี๋ยว เอาเบิงจ้า เอา เดี๋ยว ดนตรีก็เห็นมันคือคืนในหาแดกดาบเอ้ย ตึ้ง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 ตั้งตั้งนะ เอา
เอาไปนี่
แม่ค่ะเด็ดพี่
เด็ดพี่แม่มึงจะได้ล่ำแบบบ้านๆ แหม
บ้านๆ บ้านๆ
นิทม นิทม
เบิง
เออ
เออ อีเบิงนี่โหดเด้อ
อ่านบ้านไอ้เตี้ย
เมียอ้ายนี่อีสีลิง มันป่วยใกล้สิตายแล้ว
มันสวย
ตายยังพี่
เออ
มันยังบ่ทันตาย แต่ว่ามันใกล้ตายแล้ว
มันคือบ่ตายแม่ค่ะ
จักหน่อยมันก็ตาย
มันตายบ่ได้
เบิ่งเอ้ย
เพราะว่ามันตายบ่ได้ เพราะมันต้องเซ็นใบหน้าให้เขาก่อน
มันตายบ่ทันได้ดอกเบิ่ง
เออ
เพราะว่ามันต้องเซ็นใบหน้า เซ็นมรดกของมันน่ะ ให้พวกเขาก่อน
เออ
เพราะฉะนั้น
อยากได้คักไหมคะ
อยากได้หยัง
อยากได้หน้า
อยากได้หน้า
ไปเบิ่งมัน
เดี๋ยวไปเบิ่งมัน
เออ
เดี๋ยวไปซ่อมมันก่อนว่าตอนนี้
โอ้ย อีห่านี่สิบก็บ่โหด
มันไหลลง
โอ้
เวียกบ่การงานบ่สร้างเนาะมึงเนาะ
เวียกบ่การงานบ่สร้างเนาะมึงเนาะ
อีนี่ตื่นขึ้นมาที่บัดนี้
ไอ้ข่อยซื้อหยังของ
สีลิง โอ้ บ่แม่น
สีโตน
ยัง สีโตน
ลุกแม่ ลุก ลุก
โอ้ย อ้าย
ได้ยินเสียง
กลับมาแล้วติอ้าย
ก็บ่ยาก มาตีบทแตก
ออกจากบ้านไป 3-4 ปี จัดการมันเลย ไอ้จัดการ
ผู้ลำโศกไว้ล่ะ ลำโศก ลำโศก
หาเสียงมา หาเสียงมาสู
อย่าลืม เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อย่าลืม อุ้ย ผู้ใดน่ะคนใส่บ่ เออ
บ่ได้พออ้ายมา 3-4 ปี จั่งใดเอาคนใส่มานำบ่พี่ ข่อยบ่ยอมได้ ข่อยบ่ยอมได้
เออ เออ เออ
ข่อยได้ไอ้ บ่สม บ่สมบาท
แห้งโพ
ของบ่ยอมได้ไอ้
กูสิบอกให้มึงฮู้ไว้นะ
กูสิบอกให้มึงฮู้ไว้นะ
เดี๋ยวคือบ่มาเลย
คนที่มึงว่าคนใส่นี่ แท้ที่จริงแล้วนั่นก็คือ
เมียใหม่ของกู
เมียใหม่ของกูเว้ย
ฮะ
ฮะ
เออ ได้ ได้ ได้
ได้ ได้ ได้
มึงฮู้ไว้ซะ
อ้ายเว้าเล่นแม่นบ่
เว้าเล่นจังไหนเดี๋ยวนี้
เป็นหยังเมียใหม่อ้ายคือมาคือคนรับใช้ พี่
มันดูถูกน้องไหมคะ
เออ
มันดูถูกน้องไอ้จัดการให้น้อง
อู้ปากไปเลย
แบบนี้นะ
ถึงสภาพที่เป็นจังซี่นะ
แต่มันก็สีดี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 ขนาดเออ
สีดีเว้ย คือมึงดอก สภาพเบิ่งก็บ่ได้
เออแม่นแล้ว
บ่แม่นคนป่วยยืน
เพราะฉะนั้น
เอาละที่กูมามื้อนี้
เอาละ
เอาให้ล่ำแน่
ที่กูมามื้อนี้
มันอยากล่ำมันอยากล่ำ
อยากรับ
เสียงลำ
สั่ง
แกน
อ่ะ
ล่ำล่าเหรอเนี่ยนะ
ลำมาล่ะ
ขอนแก่น ขอนแก่นบ่
บ่ล่ำล่ำล่ำไปทั่วทิพย์แล้วมันก่อนเลยล่ะ
มันเป็นตัวที่
อ๋อนี่รับขอนแก่น้
โอ ย
เออตัวขอนแก่นหลังจะมวน
เอาโซโซขอนแก่น
สวดสวดครับสวดสวด
โอ้ย
ลำเพื่อจ้ะ
ว่าเตยล่าโดดไป
โอ้ แต่ใส่อื่นซื่อๆก็สยองแหละแม่ เพื่อซื่อๆว่าหั่นแม่
อีนางเอ๋ย
มันหายแล้วไหมคะมันหายแล้วไหมคะ
เป็นอย่างน้อมอมอายเอาเมียใหม่ละมาห่วม
บ่ต้องเอาน้ำตามาอ้างกู
สอง
มึงไม่ต้องเอาน้ำตามาอ้างตัวเอง
ม่านยาสาไทยอย่างมึงน่ะ
น้ำตาไม่ก็ตอแหลเนี่ยนะตอแหลไอ้ตอแหลไอ้
จากบ้านนา3 ปี มีเมียใหม่สอน
ไอ้
ลาพี่นางเอ๋
นั่นเอินหาพี่เราบัดนี้
ย คัน สิหา อีหลี
บ่ต้องมาจับบ่ต้องมามองด้วยสายตา
เออ เออ
เอาดีๆกว่านี้แม่เด้อพี่
เอาละเอาละบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่าง
มันดูถูกน้องไอ้
เอาละ
ให้มัน
มันดูถูกน้อง
บ่จะมาจม
เส้นให้มันเส้นใบหน้าให้เลย
มึงไม่ต้องมองหลายอย่างเส้นเดี๋ยวนี้ใบหน้าเส้นเดี๋ยวนี้
เออ
เส้น
น้องจะบ่เซ็นแล้วลูกเฮาได้เด็ก
ยกตีนใช่ไหมหนึ่งด้วยยกตีนใช่ไหม ยกข้างไว้ยกข้างไว้
เจ้าสิแคปหน้าจอ
เออบอยกข้างไว้ยกข้างไว้
คนแชท
หนึ่งสองสาม
เอาได้ไหมคะ
ได้บ่ทันบ่
บ่ได้ทำทาแบบจังสี่แหม เอาตีนออกมาอีกน้อยหนึ่ง
เจ้าสิแคปทันบ่
ขอบคุณครับพี่น้องพ่อกันมือแรกครับผมขอบคุณ
มาแล้ว
ขอบคุณครับมือแรกมือแรกมาติดตามมา
เจ้าคือบ่มาล่ำเอารถ
อันนี้ซ้อมนี่นี่
อันนี้ซ้อมครับพี่น้องอันนี้ซ้อม
ล่ำจะเนี่ย
ติดตามกันคืนนี้ฝากพี่น้องติดตาม
ครับผม
กลุ่มเปิด
กลุ่ม ปิดเปิดครับผมพี่น้อง
กลุ่มปิดเปิดครับเอ้าขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพ้อกันมือแรกมือแรกโอ้ยมาหนังมาล่ำมวนหลาย
พอกันในกลุ่มแล้วก็ปิดแล้วก็เปิด
เออเอาขอบคุณครับ
ไปเว้ย
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ นางเอกเฮาโซคือเนาะ มันโซอีหลีมันโซเล่น
ป่วยอีหลีไหม
แต่ว่าอีนี่เล่นดีว่ะมันเก็บกดบ่
มันเห็นแห้งผม
เออมึงอย่าเห็นให้อะไร
เอา เขาก็ต้องตามบทตามบาท
การที่เฮาเป็นตัวร้ายเฮาใส่หน้าตาดิจริตกับเสียง เฮาบ่ต้องออกแค่เฮาแต่ดิจริตกับเสียง
จะเป็นหัวปักมา
บ้านแล้วเสด็จพี่
หนูเฮ็ดดีๆมาเล่นแทนข่อยเนี่ยพอข่อยสิเป็นคนผากข้างหลัง
มึงมีสิทธิ์เหลือคือ บ่เอาฮอตดีเล่นกับพ่อใหญ่เลื่อนแค่นั้น
ข่อยเลือกฟิล์ม
ฮะ
ข่อยเลือกฟิล์ม
ฟิล์มเล่นคู่เป็นตากับยายเอาลงสิโหลดคลิป
อุ้ยเบิ่งหน้าเบิ่ง
อ่ะ พอกันมื้อแรกครับรับรองมามวนแน่นอน
ฟิล์มมันคือได้รับบทเฒ่าแต่พ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ